คม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักพระราชวัง ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์ หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หก ถึง แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่อธิบดีผู้พิพากษาภาคห้าแม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพร้อมข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณอุทยานหลวงราชพฤกษ์ และจากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือกเพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเพื่อประกาศผลสำเร็จของการพัฒนาในการแก้ไขปัญหาความยากจนความหิวโหยและปัญหายาเสพติดโดยแนวการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงตลอดจนให้ผู้เข้าประชุมได้ร่วมกันวิเคราะห์แลกเปลี่ยนเรียนรู้แบ่งปันประสบการณ์จากบทเรียนความสำเร็จระดมความคิดเห็นต่อการพัฒนาทางเลือกของประเทศไทยที่ตอบสนองความท้าทายของโลกปัจจุบันและอนาคตสอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติรวมทั้งเพื่อสร้างพันธมิตรและเครือข่ายความร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศในทุกมิติโดยมีผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการผู้ปฏิบัติงานและองค์การระหว่างประเทศจาก ยี่สิบเก้า ประเทศและจากหน่วยงานการพัฒนาทางเลือกบนพื้นที่สูงต่างๆภายในประเทศจำนวน สี่ร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมงานอาทิราชอาณาจักรภูฏานสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสหรัฐอเมริกา รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้าร่วมรับฟังผ่านระบบออนไลน์ซึ่งผลการประชุมครั้งนี้จะนำไปเสนอและเผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมาธิการยาเสพติดของสหประชาชาติหรือ ซี เอ็น ดี สมัยที่ หกสิบแปด โดยจะจัดขึ้นณกรุงเวียนนาสาธารณรัฐออสเตรียในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
ขอแสดงความชื่นชมกับทุกคน ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันดำเนินงาน โครงการหลวงมาด้วยดี สืบสานพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้ทรงก่อตั้งโครงการนี้ขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่สูง รวมทั้งแก้ไขปัญหายาเสพติด สิ่งแวดล้อมและความยากจน อาจจะส่งผลให้ประเทศชาติและประชาชนทุกคน มีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้า โครงการหลวงจึงเป็นโครงการที่สำคัญ เพราะการพัฒนาที่สมดุล ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมนั้น ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์กว้างขวาง ด้านทุกด้านทุกระดับ นับเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง หวังว่าการประชุมครั้งนี้ จะอำนวยประโยชน์แก่การพัฒนางาน พัฒนา ทั้งในประเทศและต่างประเทศให้สอดคล้องเหมาะสมกับสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อความผาสุกมั่นคง ของมวลมนุษยชาติ ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งสหประชาชาติได้ตั้งความหวังไว้
และจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการผลสัมฤทธิ์การพัฒนาพื้นที่สูงของประเทศไทย สู่ความท้าทายโลกแบ่งเป็น ห้า โซนประกอบด้วย ปฐมบทการพัฒนาทางเลือกที่ยั่งยืน พระราชปณิธานช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก สืบสานพระราชปณิธานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การขับเคลื่อนการขยายผลบนพลังความร่วมมือเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง ห้าสิบห้า ปีองค์ความรู้และนวัตกรรมนำการพัฒนา ประสานเส้นทางความสำเร็จจากอ่างค้างสู่เลอตอที่ล้วนก่อให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรโดยเฉพาะชาวไทยภูเขาที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและได้ขยายผลการพัฒนาไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อให้สอดรับกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติซึ่งจะทำให้ประเทศไทยและนานาประเทศสามารถเดินทางไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ทั้ง สิบเจ็ด ข้อ